ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นแรงของวันที่14 สิงหาคม 2565เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มื้ออื่นวันที่15ค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันที่15ตอนแรง 2 ทุ่มครึ่ง เป็นวันที่หวยลาวพัฒนาออกนะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้ว แตกบ่กี่สำนักค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่างวดนี้ อาจารย์แต่ละอาจารย์นะขึงขังมากเลยนะคะเพิ่นบอกว่าแตกแน่งวดนี้นะคะ สิแตกสำนักใดแอดเจ้ามาให้สรุปให้ท่านผู้ชมได้มึงกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แอดเจ้ามาสรุปให้ท่านผู้ชมมึงกันนี่ มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 7สำนักค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทั้งหมด7สำนัก เดี๋ยวแอดใจท่านผู้ชมมึงแต่ละสำนักสำนักไปเนาะค่ะเนาะ และตอนสุดท้ายก็คือสิยายท่านผู้ชมมึงหมดเลยว่า แต่ละสำนักมีข้อแตกต่างกันจังใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปมึงพร้อมกันค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมที่ ยังบ่ทันได้เข้ามาติดตามฮานอยของลุงหมาน แอดก็อยากเชิญชวนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขตัวเลขลุงหมานน้อยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้อยอีหลี มีตัววิ่งตัวลูด1ตัว เลข3ตัวตัวหนึ่ง แล้วก็เลข2ตัวแค่3ชุด แล้วมือก็4ชุดแค่นั้นเองค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่ได้มากมายอะไร คือเราให้เน้นพิเศษกับเน้นปกติ ถ้ามันสิไป VIP ก็ถือว่าของแถมเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหลายคนก็โชคหมานมาติดๆกันตั้งหลายมือแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่12 12 13 14ได้3มื้อแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตัวเลข แนวทางฮานอยเว้าให้ท่านผู้ชมเว้าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมจะได้เข้ามาติดตามตัวเลขแนวทางของลุงหมานฮานอยมัดรวมแอดลงทุกมือเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะลงทุกวัน เพราะฉะนั้นใครสนใจ เอา เงินรายวันเอาได้เลยค่ะเพราะว่า ขนาดแอดเล่นวิ่งเทื่อละบาท2บาทแอดก็ได้นะคะมื้อนี้ก็ได้2ขาและ2น้อยแล้วน้อยพิเศษก็ได้น้อยปกติก็ได้ ถึงแม้ว่าน้อยมันก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบ่แม่นว่าเฮาสิไปหาได้ง่ายๆได้เงินค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เว้าเกินให้ท่านผู้ชมฟังเนาะไปเมืองลาวพัฒนานำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าสำนักใดแน่เนาะค่ะเนาะ แอดเอามามื้อนี้7สำนักแอดจะสรุปพร้อมกันเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิเปรียบเทียบท่านผู้ชมมึงว่า แต่ละสำนักตัวใดชนกันตัวใดบ่ชนกันเนาะค่ะเนาะดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำนักแรกเป็นน้อย รวมพลังของอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองเนาะค่ะเนาะ เป็นน้อยรวมพลังของอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สอง ของอาจารย์หนึ่งวิ่งลูดที่หนึ่งนะคะ เลขสามตัวของเพิ่นคือ013แล้วก็13แล้วก็ อันนี้เพิ่นเน้นเด้อค่ะตัววงแดงๆนี่คือเน้น แล้วก็171แล้วก็71แล้วก็73นะคะ ส่วนล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ ล่างวิ่งลูดที่6ตัวเน้นของเพิ่นคือ60 61แล้วก็62เบานะคะ ส่วนอาจารย์สองนะคะอาจารย์สองบอกว่าสายหลุดสายวิ่งบ่พลาดแน่ชัวร์แล้วบอกว่าจังสัน วิ่งลูดบนที่3ให้มา039แล้วก็39นี่คือตัวเน้น รองลงมาก็คือ36 34นะคะ ส่วนล่างวิ่งลูดที่1ตัวจับคู่ของเพิ่นคือ10 19 16 14ตัวเน้นคือ10กับ16เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยของอาจารย์1กับอาจารย์2นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ จ้ะอ่ะต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นของพ่อเออุบลนะคะพ่อเออุบลเขามาให้มางวดแรก แตกเลยค่ะ676นะคะงวดนี้สิเป็นจังไดมี6คู่มี6ชุดเนาะค่ะเนาะ พ่อเอบอกว่าวิ่งรูดที่8กับ6เน้นที่8นะคะเลขจับคู่มี83 80 86 89 81 88นะคะเลขพ่อเอมีเป๋าพร้อมนะคะ อันนี้คือของพ่อเอเมืองอุบลค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ จ้าต่อไปค่ะ ต่อไป เป็นของคน FC คนเมืองเกินนะคะ FC คนเมืองเกินให้บนมาที่9กับ1ตัวเน้นคือ91เอ้ย92 13ตัวร่อง90 91 93 12 15อันนี้คือตัวร่องเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ส่วนล่างนะคะล่าง เพิ่นให้วิ่งรูดที่0กับ4ตัวเน้นของเพิ่นคือ02 42ตัวร่องคือ04 05 41 45 49เลขที่น่าจะมา92กับ93ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เอาคืนพะนะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ นี่ค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ ของ FC คนเมืองเกินค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC คนเมืองเกินค่ะแคปหน้าจอเลย โอเคนะคะ เอาขึ้นเพิ่นว่าเอาขึ้นนะคะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้ อ่ะต่อไป ลาวพัฒนาปู่ 07 กับท่านผู้ชมค่ะงวดที่แล้วเขาบนเขาล่าง แล้วบ่เคยพลาดจักงวดพร้อม อันนี้ของปู่ 07 เนาะค่ะเนาะปู่ 07 ให้วิ่งลูดบนที่ 3วิ่งลูดบนที่ 3ตรงกับอาจารย์ใด วิ่งลูดบนที่ 3เพิ่นให้มา 81 82 83 91 92 93 01 02 03ล่างให้วิ่งลูดที่ 0กับท่านผู้ชมค่ะ มี95 96 97 05 06 07 15 16 17เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของปู่ 07ซึ่งไม่พลาดสักงวดนะคะเนาะแคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นของพ่อแต้มนะคะพ่อแต้มงวดที่แล้วกับเขานะคะ03งวดนี้สิเป็นยังไงมือน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขของพ่อแต้มนะคะ หลักหน่วย7 6 7 8หลัก10 6 7 8หลักหน่วย901เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวจับคู่ก็มี89 80 81 79 70 71 69 60 61เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าเน้นหลักหนึ่งเนาะค่ะเนาะเน้นหนึ่งตัวรองลงมาคือ0ค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไปลาวพัฒนาของแม่เพชรร้อยล้านนะคะ แม่เพชรร้อยล้านเมื่อวานแอบไปหาเพิ่นหัวเตือหัวเตือน เพราะว่า งวดก่อนเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ของแม่เพชรเพิ่นบอกว่าวิ่งลูดที่2ล่องที่0นะคะ ตัวเลขของเพิ่นคือ9280 828 8200 0200เด็ด82กับ72ล่องลงมานะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเลยค่ะ อาจารย์วิระสำนักสุดท้ายนะคะสำนักที่7อาจารย์วิระบอกว่า เด่น3 4 9 0หาตัวมาใส่เลยเพิ่นว่าแต่เพิ่นบอกว่าให้วิ่ง9กับ0เนาะค่ะเนาะ จับคู่ก็จะมี19 29 39 49กัน10กับ20เลข3ตัวให้039กับ049นะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้บนล่างนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ7สำนักนะคะ7สำนัก7สำนักสำนักใด ตรงกันแน่นอสำนักใดตรงกันแน่จะแอดมึงไปเรื่อยๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มึงไปเรื่อยๆว่าแอดว่าสำนักใดตรงกันแน่80ไม่มี พ่อแต้มตรงกันกับของแม่เพชร คือ 80 คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ 80 พ่อแต้มกับแม่เพชรคือกัน เอา พ่อแต้มกับแม่เพชรคือกัน 80 ปู่ 07 ปู่ 07 ปู่ 07 คือไผบ่ 0 ปู่ 07 กับอาจารย์วีระคือกัน 2010 นะคะ 2010 คือกัน คนเมืองเกิน คนเมืองเกินคือไผบ่ อ้าว แล้วคืออยู่เด้ 90 91 05 ก็คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่เราบอกว่า 92 กับ 93 น่าจะมา แต่ 93 ไปตรงกับปู่ 07 นะคะ 93 ตรงกับปู่ 07 ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ 05 ก็ตรงกัน 93 ก็ตรงกัน โอ้ย ติ๊กไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ 93 ก็ตรง 05 ก็ตรง นี่คือส่วนที่ตรงกันเนาะค่ะเนาะ 02 ก็ตรง 91 ก็ตรง นี่ค่ะ ตรงกันแค่นี้แหละท่านผู้ชม ตรงกันมี 93 92 91 02 05 แค่นี้นะคะ นี่คือความตรงกันนะคะ ต่อไปของพ่อเอ ของพ่อเอตรงกันตัวใด 83 83 ตรงกับปู่ 07 83 ตรงกับปู่ 07 นี่ค่ะ 83 ตรงกับปู่ 07 อาจารย์ 1 กับอาจารย์ 2 อาจารย์ 1 กับอาจารย์ 2 ตรงกันที่ 0110 เนาะค่ะเนาะ 0110 ตรงกัน 0110 กับ 0330 16 ก็ตรงกัน 19 ก็ตรงกัน อ้าว ตรงกันหลายตัวอยู่ตัวนี้ 16 ตรงกัน 10 ตรงกัน 19 ตรงกัน 13 เอา นี่ส่วนคือส่วนตรงกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของทั้งเจ็ดสำนักค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใดมักสำนักใดกะย้อนมาบ่ทันก็ย้อนกลับไปเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์แต่ละสำนักก็จะมีส่วนคล้ายคลึงกันเนาะค่ะเนาะ ตามที่แอดบอกนะท่านผู้ชมคะ มีส่วนคล้ายคลึงกัน ของอาจารย์หนึ่งของลุงหมาน อาจารย์หนึ่งหรือลุงหมานนะคะนี่ ลุงหมาน เรียกภาษีบ่รู้จัก อันนี้อาจารย์สอง อันนี้เป็นร่วมพลังของเพิ่นสองคนเนาะค่ะเนาะ อาจารย์หนึ่งหรือลุงหมาน ตัวเลขที่คือกันก็คือ 1001 ค่ะท่านผู้ชมขาตามนี้นะคะท่านผู้ชมขา ขอให้ท่านผู้ชมได้มาบ่ทันก็ย้อนกลับไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ย้อนกลับไปเบิ่ง แล้วก็แคปหน้าจอไปเฮ็ดการบ้าน มื้ออื่น 2 ทุ่มครึ่งเจอกันท่านผู้ชมขา เป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาเจ็ดสำนักที่แอดเอามาสรุปนี่ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็บ่หลายโต ผู้ใดที่เป็น FC ไผก็นำตามได้เลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็บ่พลาดเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวแอดจะสรุปลงในช่องไลน์อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แอดบ่ค่อยได้สรุปช่วงนี้เพราะว่า ไปหันมานี่ดูค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขออภัย ขอโทษท่านผู้ชมหลายๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงแอดสิเฮ็ดการบ้านแล้วแอดสิเอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางเจ็ดสำนักของลาวพัฒนา ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้แอดในเด้อค่ะท่านผู้ชมคะ เป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนที่จะให้แอดไปติดตามตัวเลขแนวทางมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วที่กดติดตามที่สนับสนุนที่ดูแลกันมาตลอดก็ขอให้ท่านผู้ชม จงมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้ เฮ็ดหน่อยๆก็ให้ได้หลายๆเนาะค่ะเนาะ ซื้อตัวใดก็ให้ถืกเด้อค่ะเลขค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ